คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำนวณและการค่าคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยหุ้นไทยช่อง9และช่องตลาดหลักทรัพย์ประจำวันพฤหัส,สบดีที่8พฤษภาคม .2568 กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยต่างครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่8นะครับชุดจอดจัดไปวันนี้1 2 1 4 1 8 2 4 2 8 48ช่องหวยเด็ด101พอขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ